คงเป็นที่ฟ้าเบื้องบน เป็นคนคิดโชคชะตา สั่งฉันและเธอให้มา ให้ได้พบเจอกัน ให้ฉันนั้นมีโอกาส ริมรสในความชื่นบาน ให้เรามีกัน มีวันเวลาที่ดี และเป็นที่ฟ้าเบื้องบน เป็นคนพาเราเช่นกัน ให้เวลาเพียงแค่นั้น กลับต้องเสียเธอไป ฉันรู้ว่าไม่มีหวัง จะเหนี่ยวและรั้งเธอไว้ข้างกาย จะทำยังไง ก็คงไม่มีหนทาง หากชีวิตฉันต้องขาดเธอไป จะเป็นยังไง ชีวิตคงไร้ความหมาย และเหมือนไร้พลัง ร่างกายที่เคยอดทน ก็คงไม่มีกำลัง ไปมีความหวังให้ฉันได้ชื่นหัวใจ แค่เพียงพรุ่งนี้เธอตื่นมา มองไปไม่เจอเธอ แค่นึกก็ทำให้เพลอ หวั่นและไหวในใจ ถ้าเราจะต้องจากกัน ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด คงรู้ใช่ไหม ว่าฉันจะต้องเสียใจ เสียใจจนตาย